คัมแบคแล้วจ้าสำหรับหนุ่มกองทัพพีคเผยสาเหตุการรักษาตัวนานพ่อไม่ห้ามมีแฟนตอนนี้มุ่งทำงานล่าสุดพระเอกหนุ่มสุดฮอตกองทัพพีคได้อัปเดตเรื่องสุขภาพของเจ้าตัวแล้วว่าตอนนี้แข็งแรงสุดๆพร้อมลุยงานเต็มที่ทั้งผลงานเพลงและผลงานละครส่วนเรื่องหัวใจนั้นหนุ่มกองทัพพีคบอกว่าพ่อไม่ได้ห้ามไม่มีแฟนแต่ตนอยากโฟกัสที่การทำงานก่อนซึ่งเจ้าตัวเผยว่าก่อนหน้านี้หายไปเพราะรักษาร่างกายหลังปีที่แล้วป่วยเป็นลำไส้อักเสบแต่ดันเจอไส้ติ่งแล้วมาเป็นโควิด สิบเก้า อีกปีนี้จะมีโปรเจกต์คัมแบคผลงานเพลงก็ดูแลตัวเองมากขึ้นพร้อมลุยงานให้สมกับที่แฟนๆแอบบ่นคิดถึงที่ไม่มีผลงาน on air เกือบสามปีแล้วแต่ปีนี้กลับมารัวค่ะส่วนที่มีข่าวว่าคุณพ่อยังไม่อยากให้มีแฟนจริงๆแล้วคุณพ่อไม่ได้ห้ามอะไรแค่ห่วงแต่เราทำงานเป็นหลักไม่ได้เปิดและไม่ได้ปิดตอนนี้มีแต่เพื่อนๆกันส่วนตัวเชื่อว่าความสัมพันธ์ต้องเริ่มจากการเป็นเพื่อนก่อนงานนี้แฟนๆคนไหนที่แอบบ่นคิดถึงหนุ่มกองทัพพีคเตรียมเกาะหน้าจอรอดูผลงานของหนุ่มคนนี้กันได้เลยจ้า